เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มันจะขาเห็ดพี่น้อง โอ้ย มากินแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ทุกคนจ้ะ แกงแบบบ้านๆเฮาเด้อค่ะพี่น้อง แกงแบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาแกงเห็ดปวกฟานนะคะ หรือเห็ดโคนค่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้ได้เห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็มีน้ำยานางค่ะ แล้วก็มีเห็ด มีน้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ผงนัว แล้วก็พริกสดนะคะ ตำเสร็จแล้วจ้ะ ตะไคร้ แล้วก็ผักอีตู่ค่ะ จะได้ไปรับชมวิธีการทำค่ะพี่น้อง เอาเห็ดใส่เลยค่ะพี่น้อง เอาเห็ดโคนใส่เลย ตำพริกใส่เลยจ้า ใส่ตะไคร้ค่ะพี่น้อง ใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำยานางลงไปเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าน้ำเห็ดก็จะออกมาอีกค่ะพี่น้อง พอแล้วนะคะ ผักใส่ทีหลังเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อให้เดือดค่ะพี่น้อง นี่ก็ใส่ก่อไฟเด้อค่ะ ให้เดือดก่อนค่ะพี่น้อง ผักใส่ทีหลังเด้อจ้ะ ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง จะได้สุกเร็วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดือดแล้วเด้อจ้ะ เอาผักอีตู่ลงไปเด้อจ้า สาวลินดาก็จะใส่แต่ผักอีตู่เด้อค่ะ หอมค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้หมู่หนึ่งเนาะค่ะ ใบบ่หลายพี่น้องมานี่ เพราะว่าฝนตกหนักแฮงค่ะพี่น้อง เห็ดก็อาจจะบ่เกิดเนาะจ้ะ สะออนขาเห็ดค่ะพี่น้องมันนะ ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บบ่เนาะ พี่น้อง นัวแฮง แซ่บบ่เด้อจ้ะ ขาเห็ดค่ะพี่น้อง ยังอ่อนยังโอลัวอยู่ เบิ่งขาไหมพี่น้อง บอกเลยว่าหวานแซ่บแฮงค่ะ เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มันจะขาเห็ดพี่น้อง โอ้ย มากินแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ทุกคนจ้ะ แกงแบบบ้านๆเฮาเด้อค่ะพี่น้อง แกงแบบง่ายๆ ใส่เครื่องบ่หลายจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดปวกบ่ต้องใส่หยังหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าหวานในโตค่ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ค่ะ แกงเห็ดปวกฟานค่ะพี่น้อง สาวลินดาพ้อหมู่หนึ่งเนาะค่ะ เมื่อเช้าค่ะ มื้อนี้ก็ได้เกือบเต็มถ้วยใหญ่ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ดอกจุ่มๆเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง จั่งใดก็มากินแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ